สวัสดีค่ะ และแล้วนะคะ วันนี้หนูต่ายก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเหมือนเดิมนะคะ และตอนนี้เลยทริปทำบุญไหว้พระธาตุเก้าจอมนะคะ และที่แห่งนี้ที่หนูต่ายยืนอยู่ก็คือหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมก็คือพระธาตุจอมสักนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เลยจะมาไหว้พระธาตุเสร็จก็จะสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็ หนูต่ายก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ร่วมกันทำบุญแบบง่ายๆเลย ไม่มีอะไรมากก็คือสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรนะคะ และจะทำให้ชีวิตเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งเลยที่ขอฝากไว้ อันนี้คือความตั้งใจของ เดี๋ยวนะคะความตั้งใจของพี่หมูก็คือ บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแบบฉบับ พกพานะคะ ก็มีคาถาพระคาถามหาจักรพรรดินะคะ แล้วก็บทกรวดน้ำภาษาไทยโบราณนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้บทสวดมนต์แผ่นพับแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยที่เพจเบอร์ดีเบอร์เพิ่มทรัพย์ 4289 แล้วก็ Facebook ส่วนตัวคุณหมูภัทรพลทองจับนะคะ ก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะคะ พี่หมูยินดีจัดส่งให้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวหนูต่ายขอไปไหว้พระธาตุแล้วก็สวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะคะ และพระธาตุต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ